You have 72 hours to get them out.
They're getting a visitor.
They stay here, they will be taken. Probably not alive.
We're responsible for these people. I'm responsible.
Ben Affleck, Argo.
Look, I don't care what the award is when they put your name next to the names that she just
My name is Dr. King Schultz. This is my valet, Django. Come on over. We got us a fight going on that's a good bit of fun. Where'd you dig him up?
A fortuitous turn of events brought Django and myself together. Move it.
Well, I've heard tell about you. You got me curious.
I'm curious what makes you so curious.
Quentin Tarantino.
Wow, I wasn't expecting this. This is a surprise. Damn. I have a couple groups to thank.
Something suddenly
Where's the child, Cosette?
Has begun.
Who was that girl?
Cosette.
Heart full of love, no fear, no regret.
My name is Marius Pontmercy.
Anne Hathaway, Les Miserables.
Blurg. Thanks for that word, Tina. Oh my gosh, this is happening. To the Hollywood Foreign Press, thank you so much for having me in this room full of extraordinary artists that have changed my life with their work. Thank you for this.
สวัสดีค่ะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลกับศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะทราบผลกันไปแล้วนะคะสำหรับรางวัลลูกโลกทองคำครั้งที่ 70 ค่ะศิลป์สโมสรวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันนะคะว่าภาพรวมของลูกโลกทองคำนะคะ หนึ่งในรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการภาพยนตร์ระดับนานาชาตินะคะจะเป็นดัชนีชี้วัดอะไรสำหรับวงการภาพยนตร์ด้วยนะคะโดยเฉพาะถ้ามองไปถึงรางวัลออสการ์เลยนะคะศิลป์สโมสรวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคนใกล้ตัวนะคะคุณอาทิตย์กลิ่นวิชิตค่ะผู้ช่วยบรรณาธิการข่าวศิลปะวัฒนธรรมบันเทิงนะคะและคุณอดิศรสุขสมอัตค่ะผู้สื่อข่าวบันเทิงต่างประเทศสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อเช้าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างสำหรับลูกโลกทองคำครั้งที่70ดูสนุกสนาน
โอ้โห ใช่ก็ถือว่าสนุกสนานนะเพราะพิธีกรใหม่อย่างทีน่าเฟย์กับแอมมี่โพเลอร์นี่เป็นสองคนจาก Saturday Night Live นะครับก็ทำหน้าที่ได้ดีมากนะก็สนุกสนานมีแซวแซวกัดกัดบ้างแต่ก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้แบบว่า เรียกว่ายังไงไม่ได้ไปแบบ
ตลกร้ายแต่ว่าให้เกียรติคนอื่นนะก็ไม่ได้แบบว่าทำให้เกิดดราม่าอะไร
ไม่ได้แบบ นะครับ ใช่ แล้วก็ที่สำคัญผลรางวัลลูกโลกทองคำปีนี้ผมว่าเป็น สิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นที่สุดนะแล้วก็
ค่ะ
หลายครั้งที่เวลาผมดูไปเองเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยมัน เฮ้ยมัน
มีเสียงวิวว้าวนะ
เสียงวิววามันเอ้ยมันกลับเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรออะไรแบบนี้นะ
มีกรี๊ด ค่ะคือบรรยากาศเหมือนเชียร์มวยเชียร์บอลกันขนาดนั้นเลยนะค่ะทางคุณอดิศรคะแม้ว่าลูกโลกทองคำเนี่ยจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าออสการ์นะแต่ก็ถือว่าเป็น
โอ้ คล้ายๆแบบนั้นนะฮะ
อืม
ดัชนีชี้วัดอะไรบางอย่างแล้วก็ปีนี้ก็ครบรอบ70 ปีแล้วด้วยคุณอดิศรมองยังไงสำหรับรางวัลนี้
ใช่ ก็ ถือว่าเป็นรางวัลที่มีดีกรีเหมือนกัน70 ปีอย่างออสการ์ที่85
ค่ะ
ปีก็ต่างกันไม่มาก
อืม
แต่ถ้าเกิดจะใช้เป็นเครื่องวัดออสการ์เนี่ยบางทีต้องมองที่ว่าออสการ์ในกรรมการเป็นคนในวงการ
ค่ะ
มันมีรางวัลของนักวิชา ทางวิชาชีพของนักแสดงผู้กำกับอะไรเงี้ยเป็นเกณฑ์ชี้วัดที่อาจจะ ชัดเจนยิ่งกว่าแต่ยังยอมรับว่างานลูกโลกทองคำซึ่งมีการถ่ายทอดไปทั่วโลกกว่า180 187 ประเทศเนี่ยยังไงก็การคว้ารางวัลนี้ก็ยังมีภาษีมีบารมีให้ผู้คนติดตามอยู่เสมอ
อื ม ค่ะ
ครับ
ยังไงก็เป็นดัชนีชี้วัดอะไรบางอย่างนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการหักปากกาเซียนนะ
ครับ
<laughs> ในฝั่งของคุณอาทิตย์นะคะเพราะว่าผลโดยเฉพาะรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมกับผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะคะเรียกได้ว่าสร้างความฮือฮา
ครับ ใช่ฮะ
ได้มากพอสมควรเลยสำหรับอาโก้ของเบน เอฟเฟล็กนะ
ใช่ครับเพราะว่าสำหรับในอาโก้เนี่ยเราก็รู้กันอยู่นะฮะว่าจริงๆเนี่ยเราก็รู้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีดีกรีพอสมควรเป็นภาพยนตร์ที่ดีพอสมควรนะฮะแต่ว่าในปีนี้เนี่ยคนจะมองว่าเป็นการแข่งขันกันระหว่างลินคอนของสตีเฟนสปิลเบิร์กกับ Zero Dark Thirty ของแคทเธอรีนบิเกโลมากกว่านะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่ง ลินคอนเนี่ยเข้าชิงลูกโลกทองคำเนี่ย7รางวัลนะครับในขณะที่ Zero Dark Thirty เนี่ยประมาณ5เท่านั้นเองคนก็คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะฮะในขณะที่สำหรับรางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเนี่ย
ค่ะ
ก็คิดดูว่าเบนเอฟเฟกได้ไปแข่งกับใครบ้างสตีเฟนสปิลเบิร์กนะฮะมีอังลี่อย่างนี้มีเควนตินทารันติโนแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ชนช้างอ่ะ
ซึ่ง ชนช้างฮะก็ไม่มีใครคิดว่าผู้กำกับซึ่งมีภาพยนตร์เพียง3เรื่องเนี่ย
อืม ค่ะ
จะเอาชนะ ไปได้นะฮะ
ค่ะ
อืม
อย่างเบน เอฟเฟล็กกับอาโก้เนี่ยนะคะต้องยอมรับเลยว่าพอประกาศรางวัลนี้ขึ้นมาผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะตื่นทุกคนตกใจอ่ะ
อืม
ใช่ครับ
ตกใจพร้อมดีใจอย่างดิฉันเนี่ยคือเชียร์เบน เอฟเฟล็กเชียร์ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกว่าเป็นคนเบื้องหน้าที่มาทำเบื้องหลังไงแล้วก็กิ้ว
อ๋อครับ
อืม
ก้าวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าหลายๆคนก็อย่างที่บอกว่าประหลาดใจแล้วยิ่ง
ครับ
อืม
พอไปถึงรางวัลที่เป็นภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
ครับผม
ยิ่งประหลาดใจ
อืม
ใช่ฮะ
คุณ
อย่างเบน
อดิศรว่าไง
แอฟเฟล็กนี่คนทั่วไปคงรู้จักเขาในฐานะดาราคนหนึ่ง
ใช
อ่า
ที่แบบ
่
มีผลงานเบื้องหน้าเป็นที่จดจำ
ค่ะ
อาจจะเคยได้ออสการ์มาจากการเขียนบทเรื่อง Good Will Hunting เมื่อปี 1997 แล้วปีต่อมาก็ได้เล่นหนังดีอย่าง
อืม
Shakespeare in Love แต่ว่าถ้าใครสังเกตในช่วงต้นปียุค 2000 เนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการแสดงเท่าไหร่
อืม
อืม
เคยได้รับรางวัลเขาเรียกว่าออสการ์หรือ
ค่ะ
Raspberry Award
ออสกล้วยเลย
ในปีใช่ครับ
นะคะ
สามเรื่องได้เข้าชิงยอดแย่เนี่ยจาก 3เรื่องได้รางวัลไปเลยคือหลังจากนั้นก็เหมือนว่าภาพในการเป็นดาราของเขาความเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยจะ
ค่ะ อืม
drop ลง
ค่ะ
จนทั้งกลับมาในปี 2007 เขากลับมาโดยการเป็นฐานะผู้กำกับ
อืม
อย่างเรื่อง Gone Baby Gone กำกับน้องชายตัวเองแคสซี่แอฟเฟล็กเรื่องเกี่ยวกับการ นักสืบที่ตามหาเด็กที่หายไป
อืม
นี่ปรากฏว่าสร้างความเซอร์ไพรส์มากว่าคนนี้ไม่น่าเชื่อดาราคนนี้มีฝีมือในการกำกับ
ค่ะ
แล้วกลับมาอีกครั้งในปี 2010 เรื่อง The Town เป็นหนังเกี่ยวกับอาชญากรรม
ค่ะ
ก็ได้รับความสำเร็จอีกก็เป็นการแสดงเห็นว่าไม่ได้ฟลุกนะ
อืมเป็นฝีมือจริงๆ
กับงานครั้งแรกเป็นฝีมือจริงๆ
ค่ะโดยเฉพาะครั้งนี้นะเรียกได้ว่ามาไล่ๆกับแมตต์เดมอนและเพื่อนซี
อืม อ่า
นะคะจากที่แมตต์เดมอนนำหน้าไปในเรื่องของความสำเร็จในวงการบันเทิงนะ
อ่าครับ ใน แมตต์เดมอนก็จะดังในเรื่องของการแสดงมากกว่า
การแสดง
ใช
นะฮะแต่ว่าเบน
่
แอฟเฟล็กนี่ดูน้ำหนักจะไปอยู่ทางเบื้องหลังมากแล้วนะฮะ
ค่ะตอนนี้ก็ถือว่าผงาดขึ้นมาแล้วเบน
อ่ะ
เอฟเฟล็กนะแต่ต้องมาถามเรื่องของหนังที่เป็นตัวเต็งเต็งหามเลยอะ
ครับ เต็งหาม
ลินคอนอันนี้หามลงเลยนะคะ
หามลงตอนแรกคิดว่าจะหามไปรับรางวัลใช่ไหม
เข้าชิงเจ็ดนั่นนะสิคะหามยังไงทำไมเกิดอะไรขึ้นกับลินคอนอะความเห็นของคุณอาทิตย์
คือถ้าถามผมเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยผมตอบได้ลำบากมากเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจริงๆเขาเรียกกันยังไงนะฮะเพียงแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคิดว่า ด้วยความเข้มข้นนะลินคอล์นมันเป็นเรื่องที่เหมือนทุกคนพอจะเข้าใจกันอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะฮะในการถ่ายทอดนะคนก็แค่ติดตามว่าจะมาถ่ายทอดยังไงแต่ในกรณีอย่างอาโก้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องที่แพร่หลายมากนักนะฮะเรื่องของการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่สถานทูตกรุงเตหะราน
อืม ค่ะ
ปี 1979 นะฮะก็แล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้เข้มพอถ่ายทอดออกมาได้เข้มข้นแล้วก็มีเนื้อหาที่มันมีแง่มุมทางการเมืองมีแง่มุมทางความคิดเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีภาษี
อื
มากกว่านะครับอืม
ม ก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นภาวะคาดไม่ถึงนะคะในผลงานที่ออกมานะคะสำหรับคุณอดิศรล่ะคะลินคอน
ใช่ อืม
คือลินคอล์นใช่ไหมฮะ ลินคอล์นคือปีนี้ต้องสังเกตว่าผลงานภาพยนตร์และละครโทรทัศน์อะไรเนี่ยของสหรัฐจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเมืองเยอะมากหลายเรื่องเลยทีเดียวที่เข้าชิงตัวเต็งทั้ง
อื ม
Homeland ทั้ง Game Change ของ
ค่ะ
ฝั่งโทรทัศน์ด้วยเหมือนกันส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า เหมือนปีที่แล้วประชาชาวอเมริกันค่อนข้างสนใจการเมืองเพิ่มขึ้นเพราะเป็นปีที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดี
อืม
ก็เลยอย่างผลงานที่เป็นตัวเต็งในภาพยนตร์อย่างอาโก้ Zero Dark Thirty หรือลินคอล์นมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเมืองทั้งหมด
ค่ะ
ขณะที่ลินคอล์นเนี่ยเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับการเมืองที่ เข้าถึงใจของคนอเมริกันเป็นหลัก แต่อย่าลืมว่ากรรมการของลูกโลกทองคำเนี่ยทั้งหมดก็ทั้ง
อืม
90 คนก็คือเป็นนักข่าวต่างประเทศสายบันเทิงที่อยู่ในฮอลลีวูด
ค่ะ
ซึ่งทำให้มุมมองเกี่ยวกับการเมืองที่มีความเชื่อมโยงกับ ทางต่างประเทศด้วยเนี่ยทั้งใน Zero Dark Thirty ทางอาโก้เนี่ยอาจจะเข้าถึงใจของกรรมการกลุ่มนี้มากกว่าลินคอล์น
ในบริบทโลกว่าอย่างนั้นนะคะถ้าไม่ได้มองเฉพาะที่สหรัฐอเมริกานะคะZero
ใช่ใช่ครับ ใช่
Dark Thirty ล่ะนี่เป็นหนังลูกรักของนักวิจารณ์เลยนะ Zero Dark Thirty พลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่าคะ
คือหนังเรื่องนี้มาพร้อมกับปัญหาคิดว่าแคทลีน บิเกโลอาจจะ นึกถึงกลับมาถึงการทำเรื่องนี้คงจะแบบจะเหนื่อยเลยทีเดียวเพราะมีเรื่องที่ต้อง
สู้หลายเรื่องนะ
มีทั้งเรื่องการประท้วงในการถ่ายทำแล้วไปถ่ายทำเนื้อหาในปากีสถานในอินเดียอะไรอย่างนี้ซึ่งตอนแรกคนก็มองกันว่าบางทีลูกโลกอาจจะชดเชย
ค่ะ อะไรบางอย่างให้
ให้เคทลีนไบเกโลเพราะว่าตอนที่เธอกำกับ Zero Dark เรื่อง The Hurt Locker ตอนนั้นปรากฏว่าความสำเร็จเนี่ยลูกโลกทองคำให้กับอดีตสามีคือเจมส์คาเมรอนอวตารได้ไป
ค่ะ ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าออสการ์ มาเนี่ยเจ๋งกว่าคือให้
ให้
รางวัลเธอให้เธอกลายเป็น ผู้หญิงคนแรกที่รางวัลไปซึ่งลูกโลกพลาดตรงนี้ไปคือไม่ได้สามารถสร้างเทรนด์ขึ้นตรงนั้นมาคือตอนแรกนึกว่าจะกลับมาแค่คืนให้เธอแต่ก็ไม่ได้ไป
อืม
ค่ะสุดท้ายก็คือเหมือนได้รางวัลปลอบใจไหมคุณอาทิตย์ Zero Dark Thirty กับลินคอล์น
ก็ ใช่ก็นักแสดงนำหญิงนำชายนะในสายดราม่าก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ก็แต่อันนี้ก็เต็งหาเหมือนกันเพราะ
ค่ะ
เต็งอยู่แล้ว
คงไม่มีใครไปสามารถ
ไปเบียดได้
แย่งรางวัลจากแดเนียลเดลิวิสได้ใครต่อใครได้อย่างเงี้ยฮะก็อันนี้ก็
ค่ะ
ว่าปลอบใจไหมก็คงใช่แต่ว่าเพราะรางวัลใหญ่ที่สองเรื่องนี้เขาขับเคี่ยวกันเนี่ยหลุดเป็นของคนอื่นไปหมดเลยนะฮะจริงๆอย่างผมว่ามีรางวัลหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือรางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
อืม ค่ะ ค่ะ Django Unchained
ซึ่ง ใช่ Django Unchained ได้ไปจากของเควนตินทารันติโน่ฮะคิดดูว่า คนที่ทำลินคอล์นเนี่ยก็ต้องเขียนบทภาพยนตร์ค้นหาประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้นะฮะหรือ Zero Dark Thirty เองก็จะเขียนบทยากเพราะว่าต้องรวบรวมข้อมูลต่างๆมาเพื่อเขียนว่าไอเหตุการณ์ในการไล่ล่าบินลาเดนเนี่ยจะเป็นยังไงเขาต้องใช้วิธีไหนแต่ว่ากลับ
อ่า ค่ะ
บทภาพยนตร์ตกเป็นของเควนตินทารันติโน่ซึ่งก็เขียนผมพูดตรงๆว่าเขียนเอามันนะฮะส่วนใหญ่เขียนเอามันเอาสนุกแล้วก็บ่อยครั้งนะฮะที่เควนตินทารันติโน่เนี่ยเวลากำกับภาพยนตร์เนี่ยฮะจะ
อืม
take ปล่อย take ยาวๆให้นักแสดงคุยกันนอกบทไปก่อน
ค่ะ
แล้วก็ตัดมาใช้ในภาพยนตร์แต่ว่ากลายเป็นว่า
ก็คือ improvise ว่างั้นเหอะนะคะ
ใช่กลายเป็นว่าเควนตินทารันติโน่เนี่ย
ได้เครดิตไป
ได้บทจากภาพยนตร์ได้รางวัลจากบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมซึ่งถือว่าหลายคนก็มองว่าเฮ้ย อันนี้ถือว่า
ยังไง
มืดที่สุดในรางวัลเมื่อเช้าที่ประกาศขึ้นมานะครับว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย
ค่ะ คือแม้แต่เควนติน ตารันติโนเองตะกี้เราก็ได้ยินนะเขาก็บอกว่า
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะมีอุทานออกมาด้วยนะคะก็เป็นเซอร์ไพรส์หลายๆเซอร์ไพรส์เลยนะคะทีนี้รางวัลที่เป็นรางวัลที่เหมือนกับว่าเราคาดเดาได้นะคะ
ใช่ครับ
อืม
คาดเดาได้ก็คือรางวัลในส่วนของภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์ตลกแล้วก็เพลงใช่ไหมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาคุยกันต่อนะคะกับลูกโลกทองคำโดยเฉพาะผลของลูกโลกทองคำที่จะส่งผลไปถึงออสการ์ด้วยติดตามต่อในศิลป์สโมสรค่ะ
อ่า ใช่ครับ
Actions of Iran have shocked the civilized world.
Everything.
Our embassy has been seized and more than 60 American citizens continue to be held as hostages.
If we're going to go, then we need to go now.
Never declare equal those whom God created unequal.
Leave the Constitution alone. We are stepped out upon the world stage now, with the fate of human dignity in our hands. Blood's been spilled to afford us this moment now, now, now.
If you're right, the whole world's gonna want in on this.
We will never find him. He is one of the disappeared ones.